เดี๋ยววันนี้ครับผมจะมาพูดถึงพัดลม CPU ของ Tsunami นะครับตัวนี้เลยนะราคา เก้าร้อย บาท กับประสบการณ์ที่ผมทดลองใช้ด้วยตัวเองครับถ้าอยากรู้มันเป็นยังไงติดตามเลยครับ ที่ผมพูดไปตอนแรกนะครับสำหรับเจ้าพัดลมตัวนี้นะครับชื่อเต็มนะครับอย่างเป็นทางการเลยนะครับ CPU Cooler Tsunami Protector ARGB Twin Fan ซึ่งมันจะมีสองสีด้วยกันก็คือสีขาวกับสีดำนะครับแบบนี้ตัวที่ผมสั่งไปนะผมสั่งใน Shopee นะครับราคา แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับรวมค่าส่งอีกนิดๆหน่อยๆก็เก้าร้อยห้าสิบ บาทโดยประมาณนะผมจำไม่ได้แล้วนะผมซื้อมาลองใส่ Ryzen เก้านะครับ สามพันเก้าร้อย เอ็กซ์ ดูแต่ตัวนี้ผมปลดประจำการแล้วนะครับเงินที่คุณจ่ายไปตีกลมๆว่าเก้าร้อยเนี่ยคุณจะได้อะไรบ้างในกล่องนี้นะอย่างแรกเลยนะครับที่คุณจะได้คือได้กล่องนะครับกล่องกระดาษของเขานะครับก็เป็นกล่องกระดาษมาตรฐานทั่วไปนะครับแกะออกมานะอย่างแรกที่ผมเจอแล้วงงอยู่สักพักหนึ่งก็คือที่รองแก้วนะด้านในนะครับน้องก็จะนอนนิ่งอยู่แบบนี้นะฮะ ตัวขาวๆแบบนี้เลยอวบๆใหญ่มากนะครับนี่นะ สำหรับ heatsink ชุดนี้นะครับมันจะมีพัดลมสองตัวนะสองตัวคู่เลยแล้วก็จะมีคู่มือมาให้นะครับคู่มือตัวนี้มีภาษาไทยด้วยนะใครอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกนะครับตัวนี้มีภาษาไทยติดตั้งง่ายนะครับแต่ก็มีอุปสรรคนิดนึงเดี๋ยวเล่าให้ฟังตัวสายพัดลมนะครับก็จะเป็นสายถักแบบนี้ มีน็อตให้นะครับมีขาให้ทั้งของ amd แล้วก็ของ Intel นะครับมีมาให้ครบพร้อมใช้งานที่เหลือก็ไม่มีอะไรละนะครับหมดแล้วนะแล้วก็มีนี่มาให้ด้วยนะก็จะมีนะครับซิลิโคนตัวจิ๋วมาให้ของแบรนด์เขาเองนะครับหลอดเล็กๆน่ารักนะครับตัวเพจที่เขาให้มานะครับของ Intel จะเป็นแบบนี้นะครับสามารถปรับได้นะครับเลื่อนปรับได้ ให้เข้ากับเมนบอร์ดของคุณอะไรก็แล้วแต่นะครับปรับระดับกันได้ได้สาม step นะครับ ที่เหลือก็จะเป็นพวกน็อตพวกอะไรอย่างนี้นะครับก็ติดตั้งไม่ยากอันนี้ผมไม่พูดถึงแล้วกันมีคู่มือมาให้นะครับเล่มใหญ่ๆแบบนี้บอกละเอียดต้องทำยังไงต่ออะไรตรงไหนนะครับสายนี้สายนั้นต่อตรงไหนก็บอกไว้ละเอียดนะครับถือว่าทำได้โอเคนะครับชอบที่สุดก็คือตรงมีภาษาไทยนะครับเดี๋ยวมาดูสเปคคร่าวๆของพัดลมตัวนี้กันนะครับผมตัวพัดลมเนี่ยครับจะมีรอบอยู่ แปดร้อยถึง สองพัน นะครับ RPM Max Airflow อยู่ที่ ห้าสิบห้า ครับผม Air Pressure อยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดสอง นะครับค่าของเดซิเบลนะครับอยู่ที่บวกลบ ยี่สิบห้า นะครับตัวพัดลมนะครับจะออกแบบมา สิบเอ็ด ใบพัดด้วยกันนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ด ใบพัดนะครับผมก็จะมีดีไซน์ของเขามีวงเล็กวงใหญ่นะครับอาจจะเอาไว้แบบกวาดอากาศอะไรเงี้ยเข้ามานะครับหรืออาจจะเป็นเรื่องของดีไซน์นะครับอันนี้ไม่แน่ใจสวยเลยนะครับทั้งหน้าและหลังเหมือนกันตัวงานนะครับจะเป็นพลาสติกแต่งานจะค่อนข้างสำหรับผมผมก็ถือว่างานไม่ละเอียดเท่าไหร่นะมาดูเนื้องานกันใกล้ๆมันจะมีร่องรอยแบบเหมือนรอยตัดโมครับเป็นแบบเวลาเขาหล่อขึ้นมาอะไรสักอย่างแล้วก็เป็นรอยตัดออกเลยนะจะเห็นนะเป็นเหมือนพลาสติกหักตรงนี้นะแต่ถามว่ามองเห็นไหมก็มองไม่เห็นนะครับเวลาใส่เข้าไปมันก็ขาวๆคือๆนะมองไม่เห็นอยู่ดีนะครับตัวนี้จะเป็นทองแดงนะครับเป็นทองแดงเลยบริสุทธิ์นะครับมีท่อ heat pipe ทั้งหมดสี่เส้นด้วยกันนะวิ่งขึ้นมาฝั่งนี้นะครับแล้วก็พาดไปฝั่งนี้สี่เส้นนี้นะครับขึ้นสุดลงสุดนะครับวิ่งขึ้นมาจนสุดเลยส่วนตัวล็อกนะครับที่หลายๆคนบอกว่าโหแกะโคตรยากนะครับคือเวลาใส่เข้าไปครับ heatsink ตัวนี้มันจะใช้ขาเกี่ยวนะครับเวลาใส่ก็ต้องอย่างนี้ ลงนี่ แล้วก็สับด้านนี้นะโบ๊ะนะครับมันก็จะแน่นตอนใส่ก็แน่นตอนถอดก็แน่นนะครับถอดยากนะครับสำหรับคนมืออ้วนๆของผมนะเจ็บนะครับโดนบาดวันนั้นเลือดออกเลยนะวิธีการแกะพัดลมนะครับ เนี่ยเขาจะมีขามาให้นะครับ ก็แค่ดึงออก จริงๆแล้วนะครับหน้าตาที่ถูกระเบียบของเขานะครับตัวพัดลมอ่ะจะต้องเอาด้านนี้ออกนะนะครับเพราะว่าด้านนี้จะมีวงแหวน แอล อี ดี นะครับรอบเลย heat sink ตัวนี้มันสามารถต่อกับ Aura Sync ก็ได้นะครับสามารถลิงก์ได้กับระบบไฟต่างๆนะครับที่มีอยู่ในปัจจุบันได้หมดเลยนะครับ msi นะครับ Gigabyte Aura Sync คือใช้ได้ค่อนข้างหลากหลายพัดลมทั้งสองตัวนะครับจะมีขอบไฟ แอล อี ดี นะครับอยู่ด้านเดียวนะครับคือด้านหน้านะครับด้านที่ดูดลมเข้านะแล้วก็จะมีตัวยางมาให้นะครับทั้งสี่มุมเลยนะครับของตัวพัดลมนะครับเพื่อลดแรงสั่นจากการทำงานของพัดลมนั่นเองนะครับแต่แบบตัวยางอาจจะบางนิดนึงนะเวลาใส่ผมแนะนำว่าให้ใส่ตัวนี้ก่อนนะครับแล้วก็เอาพัดลมมาใส่ทีหลังนะถ้าพื้นที่ในการทำงานของคุณมันเล็กเอาตัวนี้ใส่ก่อนนะครับใส่ทั้งชุดบางทีอาจจะใส่ยากนิดนึงตัวงานนะครับก็ถือว่าละเอียดระดับหนึ่งนะถึงกันเนียบมากยังมีแบบขรุขระนิดหน่อยให้เห็นแต่ตรงนั้นเราไม่ต้องไปพูดถึงมันดีกว่านะตรงนี้นะครับขัดเรียบขัดมันมาให้นะครับเพื่อที่มันจะสามารถสัมผัสนะครับตัว CPU นะครับแล้วก็ถ่ายโอนความร้อนออกมาที่แท่งไปนะครับตรงนี้ก็ถือว่าทำได้เก็บงานค่อนข้างสวยนะครับวิบวับเลยนะครับขัดมันมาวิบวับเลยตัวครีบของมันนะครับทำออกมาแข็งแรงนะครับไม่บุบแบบกดไปอย่างเงี้ย นะครับเห็นไหมอุ๊ยเหี้ยอะไรวะเนี่ย Heat sink ตัวนี้นะครับผมเอามาจับคู่กับ Ryzen นะครับ Ryzen เก้า สามเก้าศูนย์ศูนย์ เอ็กซ์ ซึ่งพัดลมของเดิมที่เขาให้มาจะเป็นตัวนี้ซึ่งที่ผมต้องหาเปลี่ยนมาเพราะว่าอยากให้มันเป็นสีขาวไม่อยากเอาไปพ่นสีนะครับก็เลยหาซื้อตัวนี้มาคอมเครื่องนี้นะครับจะเป็นคอมตัดต่อนะฮะความร้อนของมันเนี่ยปิดกระจกด้านนะครับจะอยู่ที่ หกสิบ หกสิบห้า ประมาณนี้ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับความร้อนปกติเลยของตัวเนี้ยพอผมใช้ตัวนี้นะความเย็นที่มันทำได้ไม่ได้ดีกว่าของเดิมที่ให้มาความร้อนเท่าเดิมเพิ่มเติมคือพัดลมตัวหนึ่งนะครับถ้าจะเย็นกว่าก็คือเย็นกว่าแบบองศาหนึ่งสององศาประมาณนี้ครับผมแต่โดยรวมแล้วอะ ไม่ต่างอะไรกับของเดิมที่ให้มานะครับแต่ที่ต่างจริงๆก็คือความสวยงามนั่นเองของ Tsunami ทำออกมาสวยกว่าสำหรับคนที่แบบสไตล์แบบฝรั่ง hardcore อะไรประมาณนี้ตัวนี้อาจจะเอาไม่อยู่นะครับถ้าใช้งานทั่วๆไปนะครับเล่นเกมทำงานที่ไม่หนักมากนะครับพอได้อยู่เดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังนะครับสำหรับ Heat Sink นะครับพัดลมคู่ตัวนี้นะอย่างแรกเลยนะครับข้อดีของเขาคือมี RGB ให้นะครับสามารถ sync ได้นะครับแล้วก็ส่วนตัวที่ผมใช้อะไม่มีปัญหานะไฟสวยงามนะครับถ้าคุณอยากเห็นนะครับก็ YouTube นะฮะมีคนเอาไปเปิดเยอะแยะแล้วนะครับเรื่องของความเย็นนะครับก็เท่ากับของเดิมนะครับที่ติดกล่อง Ryzen เก้า มานะครับแต่ถ้าเทียบกับตัว Heat Sink ของ Intel เดิมๆนะครับตัวนี้เย็นกว่านะครับเย็นกว่าแน่นอนเพราะตัว sink ใหญ่กว่านะครับยังไงมันก็ต้องเย็นอยู่แล้วถึงทุกวันนี้นะครับมันจะปลดประจำการออกมาตั้งอยู่เฉยๆแล้วผมก็ไม่เสียดายที่ซื้อมันมานะครับมันเป็นสีขาวเป็นสีที่ผมอยากได้แล้วก็สามารถ sync ตัว RGB ได้นะครับแล้วก็มีที่รองแก้วนะครับแถมมาให้ด้วยอันนี้คือความประทับใจนะฮะสำหรับคนที่อยากจะหาซื้อนะครับก็สามารถเข้าไปซื้อได้ใน Shopee นะครับราคาตอนนี้รู้สึกจะอยู่ที่ผมเช็คเมื่อกี้เลยราคาอยู่ประมาณ แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ episode หน้านะครับมาดูกันนะครับว่าผมจะเอาอะไรมารีวิวครับผม